เล็กเล็กวอหายหมดเลย
อี พี แดงใครใครถือ
สองคน
เล่มก่อนเล่มก่อน
แดงใครถือ
พี่โจไงพี่โจพี่โจ
มาแล้ว
เทปัก อี พี แดงแล้วเล่นหน้าบ้านนะเว้ยเราเราเล่นเราเล่นในบ้านมันเลยนะเว้ยอย่ามันได้ซ่อมนะ มามามา
ในคุกไม่มีแล้วอ่ะ
ปล่อยปล่อยไงในคุกปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้วพี่มาบ้านมา
มาแล้วมาแล้วกำลังมา
มามาจะเล่นเลยเปล่า
เล่นเล่นปัก อี พี แดงหน่อยต้องปัก อี พี แดงต้องปัก อี พี แดงต้องปัก อี พี แดง
ลงพี่ลงลง ไอพี่โจ๊กปากกันนะปากกันนะ ไอเอา ซี โฟ มาด้วย ซี โฟ ซี โฟ
ด้วย ซี โฟ ด้วยเอาหยิบ ซี โฟ เสร็จ
มาบ้านมาไอ้กูใหญ่มามากูใหญ่มาบ้านให้หมด
อะไรกลัวอะไรกลัวอะไร
กูใหญ่มาให้หมดกูใหญ่
โรงพยาบาลเคสนึงระเบิดประตู
ไอ้ระเบิดประตูหน่อยดิ
เยอะฟังกูในบ้านตายเยอะมากในบ้าน
ในบ้านไปรีวายเล่นในบ้านไปเล่นในบ้านไป
เอาศพออกเอาศพออกมาศพออกมานอนเล่น
เฮ้ยไปทางดี
อะไร
ไม่ห่อห่อได้ป่ะห่อ
ทางปั๊มดีจี
ตังอยู่แล้วเลย
ดึงศพออกก่อนดึงศพออกก่อนดึงศพออกก่อนอย่านัวฟังกูก่อนฟังกูอย่านัวยิ้วศพมาหน้าบ้านห่อขึ้นรถยิ้วศพมาหน้าบ้านห่อขึ้นรถ เก่งอื่นอุ้มอยู่มึงทำได้
เฮ้ยโอ้กูตายรีไวเอาให้รีไวเอาให้รีไวเอาให้ เฮ้ย ซี โฟ หน่อยดิ ซี โฟ หน่อยดิ
เยอะจะมาเยอะเล่นเล่นตรงนั้นไปก่อนนะ
ที่หน้าบ้านมันยิงฟรีเนี่ยแล้วโบขาวเนี่ย
ไอ้ ซี โฟ ซี โฟ ระเบิดหน่อยระเบิดหน่อยนะบ้านอ่ะ
พี่พี่พี่ต้องไปเบิร์นให้เพื่อน
ตายตายตายเยอะ
ปล่อยบาสดึงศพหน่อยบาสบาสเอาศพหนึ่งหน่อย
ถือศพหน่อย
ใช้ไปเลย
จะห่อให้
แล้วห่อมึงก็หยิบห่อมาดิ
เฮ้ยศพหน้าบ้านมาศพหน้าบ้านดิมาศพหน้าบ้านดิ
โดนหวยโดนหวยน้องโดนหวยโดนหวย
พี่เล็กถือศพหน่อยพี่เล็กเอาเอาแลมโบถือศพนะ
ไปนึงมานึงมานึงมานึงกูจะกูไม่ได้เอาห่อมา
เพื่อนเพื่อนกูได้กูได้ตัวปืนอีโว
ให้แล้วพี่เล็กห่อให้แล้ว
กูได้ศพใหม่เนี่ยสองศพ
เอ้ยเพื่อนเพื่อนกูได้ปืนกูได้ปืนอีโวโตปืนอีโวโต
ต้องไหนต้องไหนพี่กูพูดมีจีไหม
กายน็อตตามก่อน
มีอะไรบ้างวะ
เติมผมเราไปเติมพี่ผมเราไปเติม
ผมจะค่อยๆขับนะพี่ที่มา
ซี โฟ เฮ้ยไม่มีเฮ้ยมาเอาศพหน้าบ้านมาหน่อย
ติดรถความอยู่เล่นก่อนเล่นก่อน
ใครได้พี่เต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 ้มาหน่อยพี่เต้พี่เต้มาเล่นคู่หน่อยพี่เต้
ข้างล่างข้างล่าง
ไอ้แลมโบขาวมันไม่มีนาโนนะ
มันใส่แล้วแลมโบขาวมันใส่แล้ว
เอาศพออกมาเอาศพ
น็อตอยู่กับพี่
มาเดี๋ยวกูห่อให้เดี๋ยวกูห่อให้มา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 เอาดึงศพพี่ไปดึงศพพี่ไปดึงศพพี่ไป ศพพี่ไป
จะไปสอบสภาสภา
แบงค์อยู่ไหนแบงค์แบงค์อยู่ไหนเล่นเล่น
หน้าโรงพยาบาล
บ้านหาเพื่อน
ข้างบนบ้านเคลียร์ยังอ่ะ
มันหน้าออกซ้ายเรือออกขวา
ออกซ้ายไปทางเส้นสามแยกสภาลงไปบ้านคนรวยไม่ไปหาซ้ายขึ้นสภา
ไปไปด้วยไปด้วย รถผมติดไอ้เนี่ยทีมเกียร์ไปด้วยไปด้วย
แบงค์มาดิแบงค์แบงค์มา
มันขึ้นเขาบนส้มขึ้นเขาบนส้ม
ฟังพี่ฟังพี่เฮ้ยอย่าวุ่นวายอย่าวุ่นวายหอกฮะ
เราวันนี้เราเฮ้ยวงนอกมาขอขอคนมาเติมตรงนี้ได้ปะ
ไม่มันนี่ว่ะ
แบงค์ฮกกับแบงค์รีมาฮกกับแบงค์รีมา
หาดีๆหาดีๆมาเติม
ห่อห่อพี่ห่อ
เอามันให้ได้
นาโนนะกูยิงเซไปแล้วเม็ดนึง
มันนะมันนะ
พี่โจมันมันเข้าไม้บ่งม่านคันนึงเฟอร์เฟอร์พี่โจลงมาให้หน่อย
อยู่พี่หาอยู่
ลองชุบบอลนะ
ไอเอลเอลมาเล่นเอล
เอาขึ้นรถเลยห่อขึ้นรถชิวๆไอ้น้อง
ห่อออกเลยห่อออกเลย
เอ้ยกูโดนตรงตรงเขาบ้านมันอ่ะเขาบ้านมันอ่ะ
ไปช่วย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 เรียก
อย่านัวอย่านัวฟังลีออน
อีโวเรื่องรถในบ้านอีโวเรื่องรถ
เอาเอามีดได้ไหมน้องเอามีดลงมัน
พี่เจอแล้วอ่ะน็อตไอ้เหี้ย
โดนยิงแลมโบ
กลับไปเล่นกับเพื่อนเลยกลับเล่นกับเพื่อนเลย
ไอ้กูกูห่อออกนะห่อออกดิกูห่อออกแล้วห่อออกดิ
คันเดียวเลยไปทางปั๊มทั่ว
แล้ว
เฮ้ยไซโคนหน้าบ้าน
เจมันนะเจค่ายทหารเจ
กลับมากลับมาเร็วเร็วมาพี่
เจสะพานค่ายทหารเจ
ไปจูลงมาซ้ำมาจูจูลงมาซ้ำหน่อย
ฮัลโหลตรงนี้สองคัน
จูลงมาจู
แลมโบร้อย
พี่กูไปไหนพี่กู
บนเขาแลมโบกับไซโคนมา
พี่กูไปไหนแล้วพี่
เฮ้ยมีศพขี่รถวนยิงให้เพื่อนหน่อยขี่มีศพไอ้คนคนเยอะคนเยอะชิวๆน้อง
ระหว่างนี้เตรียมเตรียมวงวงวง
ไปเดี๋ยวพี่ไปส่งข่าวนะพี่ไปส่งข่าวนะ
แปะลงมาซ่อมรถแล้วเดี๋ยวเราจะเล่นไฟบนรถแล้ว
คนในค่ายทหารมาดิมาดิมาดิมันคว่ำอยู่มาดิ
กำลังไปเพื่อนกำลังไป
ในค่ายทหารในค่ายทหาร
อาที่พาอาที่พาขยานสองตัวสองตัวพาขยาน
พี่เต้ค่ายทหารพี่เต้
ลงมาซ่อมรถลงมาซ่อมรถแล้วไปไปพอยบนรถ
พาขยานสองตัวฟังกูก่อนในพี่เจพี่เจผมมาพี่เจ
ไปหาเจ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 
กดอยู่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 
โจฟังผมหน่อยผมขอพื้นที่
ไอ้เหี้ยกูมีห่อแล้วกูเข้ายิง
เดี๋ยวผมห่อให้ตัวนี้ตัวอีโวเดี๋ยวผมห่อให้
พี่เต้พี่เต้ใส่คนซุนมากพี่เต้พาวพาวค่ายทหารมามา
ระวังมันขโมยรถที่โรงพยาบาลปากีนะ
นาโนแตกแล้วนาโนแตกแล้วแลมโบข้างหน้าดิ
ไว้กระสุนมีเยอะ
แตกแตก
รถนะเตรียมซ่อมรถนะ
พาไปพาหน่อยดิ
ตัวห่อดิวะ
ไปกับเพื่อนเลยไปกับเพื่อนเลยเร็ว
มันหน้าบ้าน
เฮ้ยกูตกน้ำกูตกน้ำกูตกน้ำโหล
มันไปทางปั๊ม
น้ำ
เฮ้ยกูตกน้ำกดจีกูดิกดจีกูหน่อยกดจีกูหน่อยกดจีกูหน่อยกูห่ออยู่กูห่ออยู่
สองคนมันยิงนาโนนะมันยิงนาโน
ศพมาเปิ้ลศพมาก่อนเปิ้ลอย่าห่วงเล่นเอาศพมาก่อนเปิ้ล
ครับสวยครับเปอร์เล่นเลยเพื่อนกูจะบอกมึงเล่นสวย
เข้าไปแล้วนะ
ฮัลโหลไม่มีไม่มีใครมาเคสกูใช่ป่ะงั้นงั้นงั้นกูปล่อยเกมนะกูปล่อยเกมนะปล่อยหลุดด้วย
กูต้องออกนะค่ายทหารตำรวจมา
พี่เต้ไอเต้พี่เต้ไปแล้วไงพี่เต้ไปแล้วไง
ตกน้ำมันตกหมดเลยยายมันอยู่เนี่ย
ผมพี่เต้พี่เต้ผมไปผมไป
เฮ้ยกูโดนไซโคนไล่ในค่ายทหารฮัลโหลเพื่อน
เต้เต้ขึ้นเต้เอาเอาขึ้นไปก่อนคนนึงเอาเอาเอาไอ้ปองขึ้นไปพาวก่อนเต้ไอ้โหลกูขอคันนึงมารับกูหน่อยดิ
กูโดนตำรวจด้วยฮัลโหลเพื่อน
ไปรับอเล็กเลยวะไอ้เหี้ย
มารับพี่เล็กหน่อยตรงน้ำตกไร่องุ่นนะพี่ใกล้ๆไร่องุ่นนะ
เออมึงก็
เฮ้ยใส่คนนั้นรถใส่คนนั้นรถแตกในค่ายทหาร
ไอ้ไอ้เต้พายพาวเต้พายพาวพายพาวเลย
ไอพี่เต้อยู่ไหน
พี่เล็กพี่เล็กขึ้นมาพี่เล็กขึ้นมาขึ้นมานกหมีรับพี่เล็กแล้วรับพี่เล็กแล้ว
จับสุดเลยจับสุดเลยจับอาสามสี่สุดเลย
ขึ้นไหนน็อต
อยู่อยู่บนหลังคา
พี่เอาห่อไปดิ
เฮ้ยทางทางออกทางออกตรงทางปกติที่ไม่ใช่ทางนั้นอะ พี่กินกดตีเพื่อนดิพี่กิน
ไอเดี๋ยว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 
กดตีเพื่อนดิ
มันเห็นป้าเห็นป้าเห็นป้า
กดตีเพื่อนพี่กินพี่กินพี่เต้พี่เต้มา
ไอพี่เล็กอยู่มันไล่นกคุม
สะพานเหล็กสะพานเหล็กไอ้เหี้ยมาช่วยดิสะพานเหล็กเยอะเยอะเยอะ
ตรงไหน
ซ่อมซ่อมเนาะเสร็จแล้วซ่อมเลย
ตรงไหนไอ้น็อตอะตรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมเดี๋ยวซ่อมมีปืนซ่อมไว้ป่ะเนี่ยมีปืนซ่อมไว้ป่ะ
มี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 
เออซ่อม
ได้ไหม
เฮ้ยมันตามหลังมาเลย
โอเคเดี๋ยวเขาไปเอา
เดี๋ยวนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปส่งพี่สภาก็ได้เดี๋ยวสภาก็ได้
เป็นไงพี่เป็นไงเป็นไงรถผมคันนั้นโหดปะ
ตำรวจมานะตำรวจไล่กู
ได้เรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวแลกกัน
ทหารออกนะตำรวจสอง
แต่ประมูลคันนั้นมันต้องปรับเบรกกว่าเบรกเบรกไม่อยู่อะแลมโบอะ
เดี๋ยวผมจะไปขอเขาปรับอยู่มัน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 เสียหลายอย่างพี่
ไปแล้ว
มึงประมูลมาเหรอคันนั้นอะ
จะไปขอเขา
มันเบรกไม่อยู่ดิวไอ้เหี้ยไม่หนึบเลย
โอ้แต่มันโหดนะครับพี่มันโหดอยู่
ส่งเขากันดิ
เฮ้ยเนี่ยไซโคน
แต่มึงซ่อมก่อนนะ
ไอพี่กู
ตาย
มัน
คนโดนระเบิดตาย
ตรงไหนพี่ตรงไหนตรงไหน
ระเบิด
ในค่ายใช่ไหมพี่ในค่ายใช่ไหม
แต่มันมันมันในนี่ไม่ดีเว้ยดิว เบรกไม่อยู่
กูมาแล้วกูมาเติม
ต้องปรับต้องปรับเหมือนคันเนี้ยคันเนี้ยตอนแรกเบรกไม่อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปขอพี่ก๊อฟปรับให้
มีใครมีเนี่ย
มันปรับได้สามวัน
ใช่
ลองปรับดูพี่
สามไม้
ถ้ารถข้ามไม่อยากปรับเท่าไหร่
ปรับได้สามไม้สองไม้
ไปตัวนึงแลมโบแลมโบแลมโบ
ไอพี่กิมมันบอกว่าปรับได้ไม่จำกัดสามวันนะพี่หลังจากลงมาใหม่
ใช่เหรอมันได้แค่สามไม้นี่พี่เคยปรับแล้ว
ปีปีปีปั๊มไม่สุดนะมันนาโนเก่าพี่
เจ๊ห่อเดี๋ยวกูไปเอา
แต่ค่ายทหารพี่กูในค่ายทหารแตกสี่อยู่ตรงไอเนี่ยตรงซอยอันนี้
เดี๋ยวเพิ่งปล้นเดี๋ยวค่ายทหาร
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่วิ่งตามนะเผื่อมันโดดลงน้ำจะได้เล่นได้
อยู่ในค่ายทหาร
ไอ้เหี้ยกูถือศพเล่นกูกูลำบากว่ะตำรวจมันมาป่วนกูอ่ะมึงมีใครมือว่าง
เหินขึ้นหลัง
เดี๋ยวมาเดี๋ยว
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
ใครมือว่างมาเอาศพจากกูป่ะโหล
เหลา
เอาศพจากพี่กูหน่อย
น้ำบีอย่าให้มัน
มึงว่างตั้งเยอะวอนวอนเยอะ
น้ำบีอย่าชนอย่าชนอย่าชนมันจะลง
กี่นาทีวะ
เรียกขับไปเรียกไปเดี๋ยวนี่ให้
แตกหลังซ้ายแตก
รีไว
คนหนึ่งครับคนหนึ่งครับคนหนึ่งครับคนหนึ่ง
รีไวเข้าหัวเพื่อน
แตกหลังหลังแตกหมดหลังแตกหมดเลย
ยิงยิงหัวมันไปแล้วเม็ดนึง
กูออกผมพี่กูต้องออกพี่กูแล้วออกออกออกพี่กู
เออยางแตกนะรีไวยางยางหน้าแตก
กูออก
ออกเลยใครมี
ออกมาออกมาออกมาใคร
โมได้เคสโรงพยาบาล
แตกนาโนแตกใครมีเคสออกเลยเลยกูเล่นกันรีไวให้
อยู่รอเวลา
กูออกแล้วกูมีหอกมีหอก
ใส่คนห่อยังใส่
ไอ้รีไวกูออก
ใส่คนออกห่อ
ผมแล้วผมออกแล้วผมมีหอก
ได้ได้สามสี่ได้สามสี่คันนึงได้สามสี่คันนึง
ด้านหลัง
ศพศพใส่คนออก
ไอไอเดียวเดียวเดียวไอเดียวตามพี่มาบ้านหน่อยเดียว
ใครโดนไล่
เออใครอยู่ในบ้าน
ตำรวจไล่พี่ด้านหลังนะพี่เล็ก
เออโอเค
ไปมามามาพาคนนึงออกมาได้พาคนนึงมากูเลยมากูเลยขึ้นมากูคนนึง
ใครอ่ะ
ฮัลโหลห่อไปแล้วใช่ไหมใส่คนอ่ะบอกนะ
หน้าทหารอ่ะตามถนน
ตรงไหนตรงไหน
ตั้งไปกำลังไปนี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
หน้าไหนตรงไหน
ย่ามันย่ามันเอาดิแลมโบดำขับไปสตรอเบอรี่
ไปไปพี่วลีกลับมาวนกลับมา
ข้างหลังมันมา
วนกลับมา
กลับมาพวกกูอยู่พวกกูอยู่นี่
ขึ้นมาผมคนนึงขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
โอเคโอเค
เออไม่ไม่ไม่วนกลับมาวนกลับมา
ไอ้วนกลับมาขึ้นขึ้นอีโบขึ้นแลมโบพี่ไอ้ลีลี
เนี่ยเนี่ยขึ้นไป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 ไปเนี่ยไปเนี่ย
โดนโดนโรงพยาบาลโดนโรงพยาบาลประมูลมาหน่อยดิโรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาล
ขึ้นมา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 คนนึงขึ้นมานึง ห่อมาด้วยห่อมาด้วยห่อมาด้วยเลย
พี่แบงค์ผมอยู่พี่แบงค์ใจเย็น
พี่พี่พี่จะซ่อมนาโนว่ะ
ตลอไล่ตรงร้าน
เกียร์ยังเดี๋ยวเอาไป
เฮ้ย
ตลอไล่ตรงร้านเกม
ใช่ปะไปนะ
พาวใครในพาวใครในพาวใคร
เดี๋ยว
พี่อากัวศพมาให้ผมได้ไหมเพื่อนอยู่บ้าน
ไหนพี่แบงค์
มึงเห็นกูบนต้นไม้ไหมเนี่ยเดี๋ยว
ไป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 
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
พี่อากูส่งมาให้ผมก็ได้พี่อากูพี่
ไปมันมีญาตินะมึงขึ้นไปเมืองบนมันมีญาตินะ
โอ้ยเหี้ย
ขึ้นไปยังไงอ่ะ
ไอ้หวังอยู่โรงพยาบาลมาไอ้หวังคนนึงพี่เจพี่เจมาไอ้หวัง
พี่แดงเขียว
ไปเอาไว้ไปไปเอาไว้
พี่พี่อา
สองนั่งสองไอ้หวังไอ้ปื๊ดไอ้หวังไอ้ปื๊ดคอมโบคอมโบแพ็คคู่ไอ้หวังไอ้ปื๊ด
ไงวะ
เต้เต้
กู
หอมึง
แบงค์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 ออกมาจากตรงนั้นเดี๋ยว
ไปยังไงวะน่ะ
ย่านมันตัวนึงโคดำ
โอ้
มาลงมาเลยเต้มา
ไปติดยอดมาก
ไอเดียวไอเดียวชนพี่เลยไม่ต้องไม่ต้อง
อยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลไอ้หวังไอ้ปื๊ดคอมโบแพ็คคู่ประมูล
เปิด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 
แตกสาม
ทำไม
มีหอกมีหอก
โฮปโฮปพี่อยู่บ้านโฮปมา
ไอ้ยิงยิงนาโนพี่ดิยิงนาโนพี่หน่อย
เอาศพ
ยิงยิงพี่หน่อย
บอลบอลกินน้ำส้ม
ไอเดียวยิงพี่ดิ
อยู่ข้างโรงพยาบาลประมูล อยู่สองกระบอกเลย
พอพอ
ไปเล่นกับเพื่อน
ข้างโรงพยาบาลเปอร์
ฮัลโหลมีศพเหลือปะ
แล้วมันมันกลับไปกลับไปที่เดิมมันกลับไปที่เดิมมันกลับไปโรงพยาบาลแล้วผมหลุดแล้ว
ไอเดียวมีศพเหลือ
ไอ้หวังไอ้ปื๊ดนะประมูล
ถามในวอลพี่ศพมันได้กันเยอะอยู่นะเยอะอยู่
มีศพเหลือบ้างกูว่างกันที่บ้านเนี่ยมีศพเหลือบ้าง
อุ้มอยู่นะ
มาเดี๋ยวเอาศพกูไปได้ป่ะเพื่อน
มานี่เอาศพมาวันนี้กูอยู่ที่บ้าน
รอบ้านเลยรอบ้านเลย
เขาอาทิตย์หน้านะอย่ามา
ประมูลเบิร์ดเดย์ออกทางเส้นเส้นเส้นไอ้นี่
เฮ้ยเส้นพฤษภากูได้ยินเสียงรถมัน
ชนให้
อยู่ตรงธนาคารอยู่ตรงธนาคารพี่เจมันผ่านธนาคารเฮ้ยธนาคารริมเลพฤษภา
ยาว
งานร้านสตาร์
ใช่
เท่อะ
เป็นไงเปียวป่ะเปียวป่ะ
เขาเท่อะยังประมูลใหม่หรอกเขาเท่อะเฮียอย่างหล่อ
มือว่างเดี๋ยวกูไปช่วย
พี่เจไปไหน
โคตรเฟี้ยวอ่ะโตโยโตโย
คนขับคนขับก็หล่อรถก็หล่อว่ะ
จริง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 
จริงแต่แม่งขับติดต้นไม้อ่ะกูงงเลยเมื่อกี้
เอาไอ้เหี้ย
ติดต้นไม้อยู่หน้าบ้าน
ไม่ไม่ถือว่าคันนี้ perfect นะดิวถือว่าคันนี้
ดีดิมันต้องดี ประมูลมาตั้งแพงสองร้อยกว่า M ไม่ดีนี่มีหน่อยเนี่ย
พี่ไปพี่ไปพี่ไป
ไปทหารไปเดี๋ยวไป
ไอ้โฮปอยู่ไหนนะโฮป